เว้
เย้
ยโอ้โหเฮลั่นเลยพี่น้องเฮลั่นเลยนะคะมาดีใจกับยายสมรเอาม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 าตรงนี้มาตรงนี้มานี่
เพราะว่า
เอ อ
ทุกเดือนมันได้แค่น้ำมันรถเดือนนี้ก็จะเหลือค่าน้ำมันรถนิดหน่อยนะคะ FC นะคะ
เออ โอ้โหดีใจกับยายสมรดีใจมากเลยเพราะปกตินะยายสมรบอกว่าทำ
โอ้ ยเนาะ
YouTube มา
มาไม่เคยได้เงินสักบาท
ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะทุกคน
โอ้ยทำยูทูบมา
โอ้แอดมินก็ดีใจแอดมินมาดีใจด้วยนะเนี่ย
แอดมินดีใจกับยายมาดีใจกับยายเดี๋ยว้ยายเลี้ยงขนม
เอ ย เออเลี้ยงขนมเลี้ยงขนมแล้วไปเอาลูกอมแล้วไปเอาลูกอม
เดี๋ยวเลี้ยงขนมเลี้ยงขนมก่อนแป๊บแอน
เร็วๆไปเอาอมยิ้มไปเอาอมยิ้ม
โอ้ ย นี่นะคะ FC โอ้
โอ้ ยแอดมินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยแอดมินดีใจกับยายไหมนุ่น
ออกกล้องก่อนออกกล้องก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอา
เดี๋ยว เอาให้ เดี๋ยวป้าแอนคุยก่อนเดี๋ยวป้าแอนคุยก่อนเดี๋ยวยายให้
เออเออ เอ อเดี๋ยวไปเอาลูกเดี๋ยวค่อยไปเอา
โอ้ ยวันนี้เงินเดือนออกนะคะ FC
อืม
ได้ตังค์
โอ้โหยายสมรดีใจจนแบบ
<laughs> กินไม่หวานไม่ไหว
ไม่ดีใจด้วยนะยาย ปกติยายบ่นตลอดเลยว่าไม่มีไม่มีได้น้อยมาก
ก็มันไม่เคยได้เนาะ
เออได้น้อยมาก
อันนี้
พอยายพูดมาเมื่อกี้แอนถึงกับโอ้โหดีใจมากได้ค่าน้ำมันกลับสุรินทร์แล้ว
เดือนนี้ก็ ได้ ได้ค่าน้ำมัน <laughs> ได้ค่าน้ำมันกลับสุรินทร์แล้วค่ะ
เออ นะ เออแล้วก็ว่าได้ข่าวว่าจะกลับวันไหนนะกับเสือเนาะ
ได้ว่าจะกลับวันที่20
29บอก
28 29นี่แหละน่าจะกลับแล้ว
โอ้เห็นบอกว่า บ้านเสือจะมีการทำอะไรนะ
เขาจะทำบุญบ้าน
เออ
จะทำบุญบ้านแล้วก็วันเกิดพ่อ
ทำบุญบ้านวันเกิดพ่อ
แล้วก็ฉลองแสนทรัพย์
ว้าว yes
ฉลองแสนทรัพย์ของเสือพาไป
โอ้โหฉลองเสียงทราบบอกว่ามีดนตรีอะไรมาเล่น
เขามีรถแห่
รถแห่
แม่เสือพาไปจ้างรถแห่ไว้แล้ว
โอ้โหพี่น้อง
Yes
สุด yes โอ
ยายก็จะไปเต้นหน้าห้านเด้อพี่น้องเอ้ย
้ยอยากไปจังเลยอยากไปอยากไปจังเลย
ยายสมรจะไปเต้นหน้าห้าน
อืม โอ้โห ถ้าแอนไปต้องไปนอนบ้านเสือ
นอนบ้านยายก็ได้บ้านเสือก็ได้ได้หมด
โอ้มันอยู่ไกลต้องนอนบ้านเสือสิ
ใช่
มันอัปเดตสถานการณ์
ใช่เพราะว่าบ้าน
เมื่อกี้ป้าแตนบอกว่าปีใหม่ คืออยากให้ทุกคนกลับไปเที่ยวปีใหม่ที่บ้านใช่ไหม
ใช่ใช่อยากให้ไปบ้านใครบ้านมัน
เออ คือแอนก็ว่าจะพาน้องฟางกลับไปเล่นปีใหม่สุรินทร์
มายายก็จะได้ ไปสุรินทร์ เย้ไปรถใครก็ได้
เออไปรถเสือนี่แหละ
เออไปรถยายก็ได้ไปรถเสือก็ได้ไปได้หมดนะไปพร้อมกันนั่นแหละออกไปพร้อมกันน่าจะออกเดินทางออกไปพร้อมกันเนาะ
เออนะ อืม ก็ไปด้วยกันนี่แหละ ไปเดียวกันนี่แหละ เออ ประกาศแล้วเราจะกลับสุรินทร์ไปเที่ยวปีใหม่
เนี่ย ไม่เกินวันที่29อย่างช้านะคะอย่างช้าเพราะว่า 30 มันเกินเกณฑ์แล้วเพราะว่าเราต้องเตรียมงาน
ไม่เกินนะ ไม่เกินเนาะ เพราะว่า ถ้าไปรถไฟหรือรถทัวร์นี่เต็มหมดแล้ว
รถไฟไม่มีแถวนี้
ไม่ ไม่มีแล้ว
รถทัวร์บ้านไปบ้านเรามันหายากมันไม่มี
ไม่มันมีแต่ว่ามันเต็ม
มันอ้อมประเทศน่ะ
มันไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้เข้าใจไหมเพราะว่าแอนน่ะไปเช็คแล้ว
อ๋อ เหรอ
ไม่มีรถกลับบ้าน
อ๋อ
ก็คืออยากไปหาน้อง อยากไปหาน้องอยากไปไหว้แม่จะไปทำบุญปีใหม่ให้แม่
ก็นั่นแหละไปพร้อม แต่ แอน ไปบ้านแอนน่ะแอน
เออ
ขึ้นนะถ่ายคลิปก็ขึ้นไลฟ์สดก็คนดูเยอะยายเข้าไปดูอยู่
เออ เออ ใช่ ขอบคุณมาก
ตอนที่ยาย
เออ
แอบเอฟเอฟนี่มาถึงบ้านแล้วนะคะ
ไม่
มาถึงบ้าน
ตอนแรก ตอนแรกกะว่าจะอยู่ก่อน
เออ
พอป้าบอกว่า ปีใหม่ไม่กลับไปบ้านไปเที่ยวบ้านกันเหรอ แอนก็เลยบอกเออเดี๋ยวไปเยี่ยมน้องดีกว่า ไปเยี่ยมน้องชายที่แบบเขาไม่สบายเนาะเออ
เพราะว่า ยาป้าเขาอยากให้เป็นส่วนตัวทุกคนอยากให้หาครอบครัวนะ
อืม
อย่างยายครอบครัวยายก็พวกยายไม่มีใครมีลูกอยู่เมืองนอก
ปีใหม่เนาะ เออ
แต่ว่า
เออ
หมายถึงว่าลูกพี่ลูกน้องหลานเหลนจะมาจากกรุงเทพ
เออ
โอเค เดี๋ยวยายไปจัดให้ไปหยิบเอาอยากได้อะไรไปดึงเอาเลย
เอาไปหยิบมาไปหยิบมา
ไปดึงมา
อยากกินขนมแล้วเดี๋ยว
อยากได้โหอยากกินโอ้อยากได้อะไรไปดึงเอาเลย ดึงเอาดึงเอาเอา
ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
ไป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 เอฟพี่น้องพี่น้องพี่น้องคอยเพิ่งแน่พุ่นไปแล้วไปแล้ว
ไป ไปแล้ว ไปแล้วเขาทนยายสมรไม่ไหว
เพราะว่า เขาไอ้นั่นเนาะยายบอกว่ายายจะเป็นปเซอร์
ยายสมรจะเลี้ยงขนม
สปอ เอาเขาบอกอย่างนี้นะแอดมินน้อยหิวขนม
โอ้โหดึงเลยดึงเลย โอ้โหดึงเลยยายสมรยายสมรไปดูร้านไหม
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
อ่ะ
เอา
นี่ค่ะ
เอาใหม่ใหม่เอาใหม่เอาที่มันทันถัด
เออนี่ถนัดอ่ะนี่ค่ะจะภาพแล้วเป็น
ถนัดแล้วเหรอ ถนัดหรือเปล่านะ
เออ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 อ่ะ
มันมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวเจ้าถือแบบนี้เจ้าไม่เห็น
อ่ะ อ่ะไปไป
นะ
นี่ค่ะ
อยากได้อะไร
เอาแล้ว เมื่อกี้แอดมินบอกว่าหิวแล้วเร็วๆ
อยากได้อันนี้เหรอคืออะไร โอ้หิวอันนี้นะคะ FC นี่ไป ขอบคุณยายก่อน ขอบคุณยายก่อน ขอบคุณยายชื่ออะไรชื่อยายอะไร
อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวหันดูกล้องก่อนดูกล้องก่อนดูกล้องก่อน
ว้าย นั่นขอบคุณกล้องด้วย ขอบคุณกล้องหน่อย
เอ้ยดีใจเลยดีใจดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย
โน่นโน่นป้าแอนป้าแอนขอบคุณค่ะ โอ้โหกินแค่กินมักน้อยเนาะ
เออ อุ้ยทำไมกินน้อยจังเอาอีกลูกเอาอีกเงินเดือนยายหมอนออกลูก
เอาอะไรอยากได้อะไรอีก
เงินเดือนยายหมอนเข้าแล้วโอ้โหยายหมอนได้เยอะเลย
โอ้ยอันนี้มันเหมือนกันลูก อันนี้มันเหมือนกันอันเดียวพอเดี๋ยวฟันเน่า
เออ เออคนขายก็อยากขายนะพี่น้อง
เอาที่มันไม่เผ็ดนี่ เอาที่มันไม่เผ็ดนะเอา
ยายหมอนกลับขนมเนี่ยมันกลับนั่นเออ เออ โชว์หน้า เออ เอออันนี้ โอ้โห
คืออะไรอ่ะ
มีแต่ของโปรดนางทั้งนั้นเลย
มันเหมือนกันลูกมันเหมือนกัน มันเหมือนกัน เอาอันนี้ เอาอันนี้มันไม่เหมือนกัน
โอ้ไม่ใช่
ถ้างั้น ถ้าหนูเอานะอันนี้ก็คือไม่เอา มันหลายอันน่ะ ถ้าน้องเอาอันนี้น้องก็เก็บนะ
ยายหมอน ยายหมอนเงินเดือนออกเลี้ยงหลานเลี้ยงหลาน
นี่ไง
เลี้ยงหลานเลย
ออกเยอะเหลือเกิน
ข้างบนข้างบนข้างบนไข่ไข่ไข่ให้ดูไข่ให้ดูไข่ให้ดูไข่
พอแล้ว
อืม
โอเคโอเค
เอาเลือกเลยเลือกเลยพี่น้องเลือกเลยเอา
เงินเดือนออกได้ค่าน้ำมันกลับบ้านแล้วได้แค่ค่าน้ำมันกลับบ้านก็ดีใจแล้วนะคะ
โอ้โหดีใจมากเลยนะคะจ้ะ ค่ะดีใจด้วยเด้อยายสมรค่ะ
เพราะว่าไม่เคยได้มากกว่านี้หรอกค่ะ ได้ค่าน้ำมันรถก็เอาแล้ว
เอ้ย
แต่ได้เป็นหมื่นเหมือนคนอื่นก็ไม่ได้หรอกค่ะทำไม่ได้
ค่ะ ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งต้องเป็นความฝันของยายสมรนะ
ตั้งแต่ ยายทำ YouTube มานะคะ ได้เป็นหมื่นครั้งเดียว
โอ้โห
จะ3 ปีแล้วได้เป็นหมื่นครั้งเดียวที่เหลือไม่ได้เลยค่ะ
ยายยิ้มไม่หุบเลยฮะยายยิ้มไม่หุบเลยเงินเดือนเข้าแล้ว
ขอให้มันได้ปลอดภัยทุกเดือนทุกเดือนก็ภูมิใจแล้ว
เฮลั่นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว แอดมินแอดมินแอดมินขอบคุณยายสมรยัง โอ้โห โอ้ เลี้ยงหนู เออ เออ เดี๋ยวกอดยายสมร หอมยายสมรก่อน หอมยายสมรก่อน เอ้ย หอมยายสมรก่อนลูก
ยูทูบนี่นะคะ เออ ขอให้ได้ทุกเดือน เดือนละ 3,000 4,000 ก็เอา
เออ เออ
อย่าติดลบแบบว่าไม่ใช่ 2 เดือนเอามาบวกกันครั้งหนึ่งนี่ไม่ไหวนะคะ มันเคยมีตอนก่อนมา จ้ะ มาที่นี่มัน 2 เดือนครั้งหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห จะกินแล้ว จะกินแล้ว จะกินแล้ว
ได้ครั้ง
จะกินแล้ว ไม่อยู่ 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 ไม่อยู่แล้ว
นะคะ อ่ะ ก็ โอ้โห ได้แล้ว ขอบคุณ
ไปแล้ว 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 ได้ขนมแล้ว ไปแล้ว
ขอบคุณแอนแฟมิลี่นะคะ
ยายสมรเนาะนะคะ
นี่
เดี๋ยวเราก็
นี่มา
เสือ เสือมา เสือมาเข้าเฟรมก่อน เสือมาเข้าเฟรม
ไปแล้วบุญแอดมินได้แล้ว ได้ 10 บาท นี่นะคะ
ขอบคุณ
นี่นะคะ ไหนไหนไหน ขอบคุณยายยัง ลุงจิมจะพาหลานไปไหนนั่น
ปูอยู่นี่ หาปู
ไปหาใคร
หาปู
ใครซื้อให้บอกลุงจิมยัง ใครซื้อให้ ใครซื้อให้ นี่ใครซื้อขนมให้ ไม่ใช่ โอ้ย บอกไม่ถูก เอาขนมคืนเด้อ
แม่
บอกไม่ถูก เอาขนมคืนนะ โอ้ย จะพาหลานหน่อยไปใส่นี่
หาปู หาปู
ไปทำอะไร
หาปู มาทางนี้ลูก มาทางนี้มันจะลื่น มาทางนี้ เออ หาปู หาพี่ปู เดี๋ยวเราก็จะกระซิบมินน้อยเหมือนเดิม
ไปแล้วนะคะ FC บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย หาเบนี่ เบอยู่นี่ เบอยู่นี่ เอา
เบอยู่ไหนลูก เบ เบ
เบ เบเอ้ย เบเอ้ย โอ้ยายเบ นู่น พอฟื้นกับสาวปุ๊ นักข่าวก็เดินเก็บภาพนะคะ FC นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ